บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้ก็ผมจะนำเสนอประเด็นที่มุสลิมบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆแล้วในมิติทางศาสนานั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องราวดังกล่าวนี้เป็นอัลหะดีษที่ถูกระบุอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีและก็มุสลิม เป็นอัลหะดีษที่รายงานโดยอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ดังนี้ รายงานจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่งท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ผ่านหลุมฝังศพสองหลุมต่อมาท่านก็ได้กล่าวว่า อามาอินนะฮุมาลายุอัซซะบาน พึงรู้ไว้เถิดว่า บุคคลที่ถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพทั้งสองนี้กำลังถูกลงโทษ วะมายุอัซซะบานิฟีกะบีริน และเขาทั้งสองนั้นไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องใหญ่ อัมมาอะฮัดฮุมาฟะกานะยัมชีบินนะมีมะ สำหรับบุคคลหนึ่ง เขาเคยเป็นบุคคลที่ชอบนำเอาคำพูดของผู้คนจากส่วนหนึ่งไปสู่กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อสร้างความเสียหาย หรือที่เรียกว่าอันนะมีมะ วะอัมมัลอาครฟะกานะลายัสตะติรุมินบาวลิฮ์ และส่วนอีกคนหนึ่งเขาเคยเป็นบุคคลที่ไม่ยอมปกปิดหรือปกป้องตัวเขาเองจากปัสสาวะของเขา หลังจากนั้นผู้รายงานก็ได้กล่าวว่า ฟะดะอาบิอาซีบินรตบินฟะชักกะฮูบิษนัยนิ ต่อมาท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เรียกหากิ่งก้านอินทผลัมที่สด แล้วท่านก็นำมันมาผ่าออกเป็นสองซีก ซุมมะกรซะอะลาฮาซาวาฮิดันวะอะลาฮาซาวาฮิดัน หลังจากนั้น ท่านก็ได้นำเอาซีกหนึ่งไปปักไว้ที่หลุมฝังศพหลุมหนึ่ง และอีกซีกหนึ่งท่านก็นำมันไปปักไว้ที่หลุมฝังศพอีกหลุมหนึ่ง ซุมมะกอละ ละอัลละฮูอัยยุคัฟฟะอันฮุมามาลัมยัยบะซา หลังจากนั้นท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า หวังว่ามันจะทำให้บุคคลที่ถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพทั้งสองนั้น ได้รับการบรรเทาการลงโทษลงตราบใดที่มันทั้งสองยังไม่เหี่ยวแห้ง อัลหะดีษ อยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิม ส่วนสำนวนนั้นเป็นของมุสลิม จากอัลหะดีษต้นนี้ ท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้ทำการอธิบายไว้ในตำราอธิบายหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมของท่าน ซึ่งกระผมจะนำเสนอโดยสรุปดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่งเกี่ยวกับปัสสาวะนั้น มีสำนวนอัลหะดีษ อยู่3สำนวน สำนวนที่หนึ่งก็คือลายัสตะติรุสำนวนที่สองคือลายัสตันซิฮุ สำนวนที่สามก็คือลายัสตับริอุ จากทั้งสามสำนวนนี้ให้ความหมายโดยรวมว่าเขาไม่ยอมปกปิดหรือระมัดระวังหรือออกห่างหรือปกป้องหรือทำให้ตัวเขานั้นบริสุทธิ์จากการเปื้อนของปัสสาวะ ประเด็นที่สอง จากวจนะของท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ระบุว่าและเขาทั้งสองนั้นไม่ได้ถูกลงโทษด้วยกับสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งในบางริวายะนั้นได้ระบุว่าและแท้จริงมันเป็นเรื่องใหญ่ หรือ ในอีกสำนวนหนึ่งก็คือ หาไม่ได้และมันเป็นเรื่องใหญ่ ในสำนวนที่ระบุว่าเขาทั้งสองนั้นไม่ได้ถูกลงโทษในสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่นั้นนักปราชญ์ได้ทำการตีความไว้ดังนี้ การตีความที่หนึ่งหมายความว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ในคำอ้างของเขาทั้งสอง การตีความที่สองก็คือหมายความว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หากว่าเขาทั้งสองนั้นได้ละทิ้งมัน ส่วนอิหม่ามอัลกอดีอียัดได้ตีความว่า เขาทั้งสองนั้นไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องที่ใหญ่ก็หมายถึงว่าเขาทั้งสองนั้นไม่ได้ถูกลงโทษในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ ในประเด็นนี้ท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์จึงให้ทัศนะว่า บุคคลหนึ่งบุคคลใดอย่าได้คาดคิดเลยว่าการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนั้น จะต้องมาจากการกระทำที่เป็นบาปใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุของการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนั้นอาจจะมาจากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่การกระทำบาปใหญ่ก็ได้ ส่วนอิหม่ามอันนะวะวีได้อธิบายเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่ทำให้ประการทั้งสองดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องใหญ่ นั่นก็คือการที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่มีการระมัดระวังหรือออกห่างจากการเปื้อน ของปัสสาวะนั้นเป็นสาเหตุของการทำให้การละหมาดเป็นโมฆะ และเมื่อการละหมาดเป็นโมฆะก็เท่ากับว่าเขานั้นได้ละทิ้งการละหมาดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนประการที่สองก็คืออันนะมีมะห์ ก็คือการที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดได้นำเอาคำพูดของผู้คนจากกลุ่มหนึ่ง นำไปบอกเล่ากับอีกผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อเจตนาจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ ซึ่งไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าพฤติกรรมดังกล่าวนี้ในอิสลามถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจที่สุด ส่วนในประเด็นที่ท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำเอากิ่งอินทผลัมสด ไปปักหรือวางไว้ที่หลุมฝังศพและเป็นเหตุให้บุคคลที่อยู่ในหลุมฝังศพนั้นได้รับการบรรเทาการลงโทษตราบใดที่กิ่งอินทผลัมนั้นยังไม่เหี่ยวแห้ง นักปราชญ์ได้อธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้การลงโทษในหลุมฝังศพถูกบรรเทาลงนั้นว่า มาจากสาเหตุใด เป็นทัศนะดังต่อไปนี้ทัศนะที่หนึ่งระบุว่า สาเหตุที่ทำให้ บุคคลที่อยู่ในหลุมฝังศพทั้งสองได้รับการบรรเทาการลงโทษของเขานั้น มาจากการขอชะฟาอะห์หรือการช่วยเหลือของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอัลลอฮ์จะตอบรับให้เขาทั้งสองนั้นได้รับการบรรเทาการลงโทษลงในระยะช่วงเวลาที่กิ่งอินทผลัมนั้นยังไม่เหี่ยวแห้ง ส่วนทัศนะที่สองระบุว่าบุคคลที่อยู่ในหลุมฝังศพทั้งสองซึ่งได้รับการบรรเทาการลงโทษนั้นมาจากสาเหตุที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาให้กับพวกเขาในช่วงเวลาที่ กิ่งอินทผลัมนั้นยังไม่เหี่ยวแห้ง ส่วนทัศนะที่สามระบุว่าสาเหตุที่ทำให้บุคคลที่อยู่ในหลุมฝังศพทั้งสองได้รับการบรรเทาการลงโทษลงนั้นมาจากการตัสเบียะห์หรือการสดุดีสรรเสริญของกิ่งอินทผลัมที่สด เนื่องจากทัศนะนี้ได้ระบุว่า สิ่งที่สดนั้นจะทำการกล่าวตัสเบียะห์หรือกล่าวสรรเสริญสดุดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนสิ่งที่แห้งนั้นจะไม่กล่าวตัสเบียะห์ ใดๆเป็นทัศนะของนักปราชญ์ด้านอธิบายอัลกุรอานหรืออัลมุฟัสซิรีน เป็นจำนวนมาก ทัศนะนี้ได้ตีความโองการที่ระบุว่า วะอิมมินชัยอินอิลลายุซับบิฮุบิฮัมดิฮ์ ซึ่งมีความหมายว่าและไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ยกเว้นว่ามันจะทำการสดุดีสรรเสริญ พระองค์ซึ่งหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทัศนะนี้ได้ตีความคำว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในที่นี้หมายถึงไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีชีวิต ซึ่งในโองการนี้หมายถึงสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่มีชีวิตนั้น อาจจะแตกต่างกันตามสภาพของสิ่งนั้นๆเช่นกิ่งไม้ก็สิ่งที่มีชีวิตก็คือกิ่งไม้สด เป็นต้น ส่วนนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญด้านตัฟซีรอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้วิเคราะห์ถึงหลักฐานที่มาก็ได้ระบุว่าโองการนี้นั้นมีความหมายรวมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตต่างก็ทำการสดุดีสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด จากอัลฮะดีษต้นนี้มีนักปราชญ์กลุ่มหนึ่งได้ให้ทัศนะว่า ส่งเสริมให้มีการอ่านอัลกุรอานณที่หลุมฝังศพ เนื่องจากว่า ในเมื่อการตัสบียะห์หรือการกล่าวสดุดีสรรเสริญอัลลอฮ์ ของกิ่งอินทผลัมสด ยังมีความหวังว่าบุคคลที่อยู่ในหลุมฝังศพนั้นจะได้รับการบรรเทาบทลงโทษของเขาในหลุมฝังศพ ดังนั้นการอ่านอัลกุรอานจึงเหมาะสมกว่า ท่านอิหม่ามอัลบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้ระบุไว้ในซอฮีฮ์ของท่านว่า แท้จริงได้มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าบุไรดะห์อิบนุลฮาซีบอัลอัสลามีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้สั่งเสียให้มีการนำเอากิ่งอินทผลัมสดสองกิ่งไปไว้ที่หลุมฝังศพของเขา เพื่อต้องการความจำเริญหรืออัตตบัรรุกต่อการกระทำที่เหมือนกับการกระทำของท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนท่านอัลคอตตอบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้ทำการคัดค้านผู้คนที่กระทำการใดๆเป็นการเฉพาะต่อหลุมฝังศพต่างๆโดยที่พวกเขาเหล่านั้นได้ยึดโยงอยู่กับอัลหะดีษต้นนี้ และท่านได้ให้ทัศนะว่า เป็นการกระทำที่ไม่มีที่มาในศาสนา และไม่มีแง่มุมใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้ระบุว่า พึงรู้ไว้เถิดว่าอัลหะดีษต้นนี้ ได้บ่งชี้ถึงนัยยะสำคัญ ของหลักการอิสลาม 1. เป็นหลักฐานที่ยืนยันการมีจริงของการลงโทษในหลุมฝังศพหรือที่เรียกว่าอาซาบุลกับ 2. เป็นหลักฐานที่ยืนยันให้รู้ว่า ปัสสาวะนั้นเป็นสิ่งสกปรกหรือนะยิส 3. เป็นหลักฐานที่ยืนยันให้รู้ว่าการนะมีมะห์หรือการนำเอาคำพูดของผู้คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดไปบอกกับอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อหวังที่จะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้น เป็นสิ่งต้องห้ามที่ใหญ่หลวงในอันอิสลาม วัลลอฮุตะอาลาอะลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์